นกุมมาแล้วสมกับที่แอฟสะออนเด้อและความสัมพันธ์คืออะไร แต่เปิดโพสต์สนมนงกุมที่หลังคลิปนี้เห็นคุยกัน ก็ถือผ้าคลุมให้แม่แอฟนั่นเองทีเดียวล่ะค่ะตนก็เป็นประเด็นร้อนแรงที่ปรากฏตัวในภาพในคลิปเดิม และมากับแอฟสะออนแถมก็ยังได้ถือผ้าคลุมให้น้องปีใหม่ลูกสาวของแอฟอีกด้วยโดยในคลิปขณะที่สาวแอฟนั้นไปทักทายกับทีมพิราว่าที่นายกคนรัฐมนตรี 30 ของ และสำหรับการนักแสดงที่หนุ่มคุมคานั้นนงลานั้นทำเอาหลายคนนั้นเป็นกระแสแบนจิ้มทิรากับแอฟสะออนวงแตกไปเลยล่ะค่ะล่าสุดคุณหนุ่มคุมนั้นก็ได้โพสต์ภาพตัวเองพร้อมกับแคปชั่นว่าคนถ่ายบอกให้เราแอบยาวๆหน่อยนะคะ ก็มีอุโมจิน่าลุ้นคิดนั่นเอง แต่ทำเอาแฟนคลับนั้นเข้ามาแซวแห่ถามใครมาถ่ายรูปให้พร้อมกับถามถึงกระแสข่าวกับแอฟกำลังจะร้อนแรง ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ไม่ได้ตอบว่ากำลังถามถึงเหล่านั้นแต่อย่างใดนั่นเอง